Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. ในช่วงเช้านี้นะครับพวกเราก็ขอเป็นตัวแทนแล้วกันนะครับนะขอร่วมอวยพรวันเกิดให้กับน้องช้างและก็ทางด้านของแอดมินทรายน้องคุณสุภาด้วยแล้วกันนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับนะคิดหวังสิ่งใดนะครับสมหวังสมปรารถนาด้วยนะครับนะขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับเงินทองและมิตรภาพที่ดีด้วยแล้วกันขอให้ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆด้วยนะครับ Happy birthday to you. ครับผมนะครับร่วม Happy Birthday ด้วยนะทั้งสองท่านกันนั่นเองนะวันคล้ายวันเกิดนะหนึ่งท่านวันนี้เลยแล้วก็อีกหนึ่งท่านเรียกว่าล่วงหน้าล่วงหน้าสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงก็เข้าวันแล้ว
วันพรุ่งนี้ อ่า ครับผม
นะครับนะรวมแสดงความยินดีด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจากนี้ความสนุกสนานกันนะด้านบนเวทีตรงนี้ก็เรียกว่ายังจัดหนักเช่นเคยกับพวกเราด้วยนะครับเมื่อสักครู่นี้เรียกว่าก่อนรอบที่ผ่านมาก็แนะนำมาแล้วบอกว่าขยับสเต็ปขยับจังหวะกันหน่อย
อ่าฮะ อ่า
ได้เลยได้เลยนะครับ
ก่อนไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง CWM Studio ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อีลูกช่างซอทำไมชอบซอทำไมชอบซอเรื่องตัวเองก็เอาไม่รอดเอาไม่รอดไม่รอดอีลูกช่างแซ่ทำไมชอบแซ่ทำไมชอบแซ่ทำไมชอบแซ่แฮ่แฮ่ แล้วเมื่อไรอาชีวิตมึงจะดีอยู่เรื่องคนนั้นฟังเรื่องคนนี้เลยอยู่กับที่ตลอด ใครจะไปดีสู้แม่มึงเราไม่ทำอะไรได้แต่นั่งมองในท่าชาวบ้านกระชอก สาระแน่เรื่องของชาวบ้านไม่สาระแน่เรื่องของตัวเองเก่งเหลือเกินและแม่ประสาทเลิศรู้แต่นี่มันชีวิตกูเดียวกูเดินเองไม่มีใครดีเท่ามึงแล้วโลกใบเนี้ยแม่คนดี แม่ที่มาเกิด อีลูกช่างซอทำไมชอบซอทำไม
ยัดเช มา แม่ช่อลำไยขวัญใจไหลหนุ่มชาวนาลืมสัญญาที่เราเคยว่ากันไว้ ไม่ถึงปีน้องคงที่พี่หนีไกล น้องไม่มีคู่ใจตัดเยื่อใยและไม่มาเยี่ยมเยือน โอ้แม่เอวกลมน้องเลิกมาแกงส้มดอกแค ไปไม่แลน้องใจไปแน่แช่เชื่อ เจ้าหลงกรุงทิ้งควายลูกทุ่งเลิกเลือนน้องมาเลอบ้านเรือนเพื่อนทุกคนละหน้ามนไม่ มอง เอาไว้แล้วกันนะครับผมเจ้านี้วางใจบ้านนา พอเสร็จจากงานสองเราแล้วก็มารำวงมองแข้งมองโชว์สองเคยรวมรำร้องรวมร้องรำไปตามเสียงชิงเสียงลองใช้แต่ตาจ้องมองแม่เนื้อทองก็เริ่มสัม เคยเที่ยวปิดทองพี่ยังละประกองสามไว้ลืมหรือไรพี่ยังจำได้เถิดนานเที่ยวงานว่าของเราไม่พลาดเลยสักงานสองเราไปด้วยกันขี่จักรยานไปด้วยกันสองคน ไม่เอาไว้เจอแกไม่อยากให้น้องนั้นเข้าใจ ไว้ไว้ พร้อมกันพร้อมกันมา ไม่หักแต่บ่ได้หักดีกัน ตบยาจะพกมาคอสปีน้องก็เลยนิยมนิย นิยม อยากเลยนักรถอยากลองจากจอมันโทตาตกในห้างในเต้าตาคมมันเดินเวลาตั้งแต่แก้วตาถึงมีรังที่ผ่านมาบอกแค่ปัญหาใดๆเลยปัญหาบ่มี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขับเคยโอวาซาไม่ห้างกันนาปีดาไม่ดีอีลีเดือตกมาการหน้าปีแล้วก็สิ่งที่พี่ต้องการเพราะอักเออจึงจอด้วยไงก็มาหลายคนก็ต่างต่างมันบ่พังจังต่างมันบ่ห่างให้จังนั้นหอเนื้อน้องเปียก
All right, you ready?
Street Fighter six.